สวัสดี FC เสือเพิกชุมแพทุกท่านนะ อันนี้ก็ นะรถเคยผ่านการทำสีมาแล้วเนาะทีนี้ พื้นมันเป็นสนิมมันปูดมันพองหมดแล้วนะฮะเนี่ยผมเอามือแกะก็ออกได้เลยนะ ทีนี้ก็จะทำการลอกทิ้งนะจะทำการลอกออกทั้งหมดเลย นะครับเนี่ย การลอกออกทั้งหมดเลย เดี๋ยวพามาชมฮะ นี่ขนาดยังไม่ได้ลนไดร้อนนะครับเนี่ย นะเพราะมีแต่สนิมนะ นี่ขนาดยังไม่ได้ลนไดร้อนนะ เนี่ยครับ เดี๋ยวทำการลนได เพราะว่าถ้าเราไม่ลอกออกนะ มันก็ไม่หายนะครับ เพราะพื้นมันไม่ดีอยู่แล้ว ตรงนั้น นะ นะ ยิ่งพื้นแรกเนี่ยสำคัญที่สุดครับ แต่ว่าไปมันก็สำคัญทุกขั้นตอนนะในการทำสีนะ ยิ่งพื้นสนิมเนี่ยเห็นไหมครับว่า ถ้าไม่ลอกออก ถึงโป๊ทาไปก็เหมือนเดิมครับไม่มีประโยชน์นะครับ เราตีราคาลอกแล้วเราต้องลอกให้ลูกค้านะฮะ ความซื่อสัตย์ต่อลูกค้านี่สำคัญที่สุดครับผม นะฮะ นี่ครับ มีแต่สนิมแบบนี้ครับ ถึงโป๊ทับไปลูกค้าเอามาด่านะฮะ ให้เชื่อมั่นได้เลยว่าที่อู่สีเสือเพื่อการช่างเนี่ย พองเราต้องลอกนะครับตีราคาลอกแล้วเราต้องลอกให้ลูกค้านะ นะครับ ไม่มีการหมกครับผม ไม่มีการหมกเม็ดนะ นะฮะ โอเคครับผม เดี๋ยวหลังจากลอกเสร็จแล้วนะเดี๋ยวเพิ่งจะมาถ่ายให้ดูกันอีกทีหนึ่งนะครับผม โอเคครับผม